พี ที จี ร่วมกับกฟผ.นะคะเขาเปิดตัวสถานีชาร์จ EleX by EGAT Max ค่ะ ที่สาขา พี ที Max Park ศาลายา ซึ่งถือว่าเป็นสาขาแรกในพื้นที่กรุงเทพมหานครเลยนะคะ ที่มีการติดตั้งเครื่องอัดประจุไฟฟ้าแบบชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลวัตต์ค่ะ เมื่อเร็วๆนี้นะคะ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.เขาได้ร่วมกับบริษัท พี ที จี Energy จำกัดมหาชน เปิดตัวสถานีอัดประจุไฟฟ้า EleX by EGAT Max ค่ะ ที่ พี ที Max Park ศาลายา ซึ่งถือว่าเป็นสาขาแรกในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะคะ ที่มีการติดตั้งเครื่องอัดประจุไฟฟ้าแบบชาร์จเร็ว ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลวัตต์ จำนวน สี่ ช่องจอด เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่ใช้รถ EV ค่ะ ที่เดินทางเข้าออกกรุงเทพมหานคร โดยสามารถเข้าใช้บริการได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะสำหรับสถานีชาร์จแห่งนี้มีการออกแบบภายใต้คอนเซปต์ Rest Eat Pray ค่ะ เพื่อให้เป็นสถานีรูปแบบใหม่ที่มีความเรียบง่าย ไม่ซับซ้อน และเน้นความเป็น Clean Energy สะท้อนธรรมชาติของผู้ใช้ EV ที่รักและใส่ใจสิ่งแวดล้อมค่ะ ปัจจุบันกฟผ.และ พี ที จี เปิดให้บริการสถานีอัดประจุไฟฟ้า EleX by EGAT Max เนี่ย สามสิบห้า สถานี ครอบคลุมเส้นทางหลักในการเดินทางทั่วประเทศ โดยทุกสถานีเป็นสถานีอัดประจุไฟฟ้าแบบชาร์จเร็วทั้งหมดนะคะ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ EV ที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคตด้วย พร้อมทั้งเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับกลุ่มผู้ใช้ EV ที่เดินทางข้ามจังหวัด เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการเดินทางให้กับกลุ่มผู้ใช้ EV ทั่วประเทศค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการเปิดให้บริการสถานี EleX by EGAT พร้อมกับโปรโมชั่นต่างๆ ได้ทาง Facebook Fanpage นะคะ Elexa อี วี Society แล้วก็มี ไลน์ Official Account ด้วยนะคะ at Elexa อี วี คุณสามารถติดตามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ